วิถีเซียน สองเซียนเลียงตอง วันนี้เราก็มาหาอยู่หากินฮะ เนี่ยวิถีโยนแหทิ้งฮะ ของเซียนเมธ ต้นฉบับมาลายยายอยาก
3 โลอะตัวเนี้ย
3 โล 8 ขีด
มาลูกมาขึ้นมา
ดูบรรยากาศ นิ่ง
เฮ้ย
<laughs> เข้าหลบเดิมดีกว่ามั้งกูว่า
เออกูว่าไปยืนรอหลอกเดินเหรอตุ๊ก ไป
ปลาอยู่หลบเดิม